ทำยังไงให้เขาเล่นไม่เจ็บต้องมีล้มครั้งสองครั้งเจ็บมากเจ็บน้อยแต่ตอนนี้เด็กเล่นภายในหนึ่งอาทิตย์ยืนขึ้นถูกเลี้ยวถูกนี่เราส่งต่อแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรแต่ที่รู้ๆคือผมมีความสุขที่ได้ทำส่งต่อเนี่ยมันสำคัญที่สุดครับมันบอกไม่ได้เหมือนแบบทำไมถึงบางคนบอกทำไมไม่จ้างเรารู้สึกว่าเราอยากทำนะฝันของเราเราต้องทำด้วยมือของเราถ้าเราเอาเงินไปโยนเรารู้สึกเราไม่ได้รับซึมซับอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีเพื่อนพี่น้องคนที่เป็นครูมาสอนร้องเพลงก็มาช่วยเราขุดดินมาได้รู้ว่าเออเว้ยเขาก็มาเริ่มสร้างโรงเรียนกับเราไม่ใช่เราคนเดียวที่สร้างมันพี่สาวผมก็เป็นคนหนึ่งคอย support คอยถามเราคอยเตือนเราแล้วก็มีน้องๆเนี่ยแหละครับที่มาช่วยเห็นความฝันของเราเราก็รู้สึกนี่แหละคนเห็นคุณค่าของความฝันมันก็จะมาช่วยกันลงมือทำอะไรอย่างเงี้ย สเก็ตบอร์ดมันคือยาครับที่มาด้วยกันแต่มันเป็นยาวิเศษครับทำให้ทุกคนมีความสุขทำให้ทุกคนหายเครียดบางคนเป็นโรคซึมเศร้านะฮะได้สเก็ตบอร์ดเป็นยาดีครับทำให้เขามีเพื่อนทำให้เขารู้ตัวว่าเฮ้ยมีคนเขามีความสามารถที่จะส่งต่อไปได้เขาไม่หดหู่กับตัวเองครับมันคือยาวิเศษจริงๆสเก็ตบอร์ดกีฬากีฬาคือยาวิเศษครับ สวัสดีครับ เอ็กซ์ครับ นายปิยะสกุลเดช อดีตนักกีฬานะฮะทีมชาติ drift trike ครับ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มจะเปิดโรงเรียนครับทำสหกรณ์ให้เด็กๆที่ราชมงคลคลองหกเป็นที่เล่นสเก็ตที่หัดรถ drift ที่เล่น บี เอ็ม เอ็กซ์ ทุกอย่างนะครับ ส่วนความฝันก็ได้มาจากแรงบันดาลใจเด็กๆด้วยครับ จากรุ่นพี่หลายๆคนเลยทำให้ที่นี่เกิดขึ้นได้นะฮะ พอเราเห็นว่านักกีฬามันหดหู่ตันมากเราไม่อยากให้โอกาสของเด็กยุคต่อไปที่จะต้องมาเจอปัญหาแบบนี้ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจเริ่มทำที่นี่เริ่มสอนเริ่มเป็นครูสอนแบบไม่มีตังค์ไม่ได้ตังค์เพื่อเป็นสหกรณ์ให้เด็ก อันนี้ไม่ได้เป็นของเรานะฮะแต่ว่าเช่าครับ เดือนละ สี่หมื่น บาทก็คือใช่ตอนแรกเราก็ไปเป็นครูสอนขายของทำงานนี่แหละครับเก็บเงินมาหนึ่งก้อนแล้วก็คุยกับพี่สาวเราก็บอกว่าจะเอาเงินชุดแรกทำไปก่อนนะเพราะว่าที่เนี้ยมีคนพอเรามาถามทุกคนอยากได้เราก็เห็นเรามาคุยเราก็เฮ้ยมันเหมาะนะเราไม่ต้องสร้างอะไรเยอะเราเราว่าเราทำได้เสร็จประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกเป็นหญ้ารกหมดครับผมก็เลยเริ่มติดต่อเข้ามาไถตรงนี้ครับจะเป็นท่อน้ำลงไปในสระต้องบอกว่าบ้านเรายังไม่มีแต่จากหลังจากตรงนี้เรากำลังคำนวณอย่างเมื่อกี้ปักเดินไล่ปักอยู่ก็คือกำลังทำลายสนาม racing ครับเป็น track คู่อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ทำให้เด็กมี basic ที่ถูกต้องครับเริ่มที่นี่แล้วก็ step พวกนี้ก็จะเป็น step กระโดดเป็น mini ramp ครับอย่างน้ำในสระนี่ตอนแรกเอาออกหมดแล้วครับตอนนี้น้ำมาอีกแล้วก็เราก็ต้องทำใหม่อีกรอบนึงมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้แต่ว่ารอบแรกเป็นขี้โคลนครับตรงนี้จะเป็น bowl นะฮะสระทรง แอ่งเลขแปดเดี๋ยวกำลังออกแบบแหละข้างหลังก็จะเป็นแบบบ้านพักนักกีฬาครับเป็นคนจากนักกีฬาต่างจังหวัดมาแล้วรู้สึกอยากดื่มอยากกินอยากพักผ่อนที่นี่ก็จะเป็นที่หนึ่งครับพร้อมอาหารพร้อมอะไรเราก็จะทำมีที่ปลูกผักใครอยากมาทำอะไรเอ้ยไม่มีพริกไม่ต้องขี่ออกไปเด็ดพริกเด็ดกะเพราซื้อทำอะไรกินได้เลยครับเราเรารู้สึกอยากช่วยเด็กประหยัดทุกคนมาทุกคน มีแต่ไม่จำเป็นว่ามีจะต้องออกหมดทุกอย่างมาเรียนรู้ครับเราก็จะเนี่ยครับทำเป็นแลนด์มาร์คที่นี่เป็น bowl เป็น racing ฝั่งตรงข้ามบ้านก็จะเป็นลาน drift ตอนนี้ก็รอน้ำเข้าดินแน่นอัดน่าจะไม่นานมกราน่าจะได้เห็นสนามนี้กันครับได้มาร่วมยืนกันที่นี่นะครับ ที่นี่อาจจะไม่ต้องเด็กเก่งมาเริ่มกันเป็นโรงเรียนจริงๆที่ส่งต่อความฝันส่งต่อความสุขที่บางคนอยากเล่นตอนเด็กบางคนเคยคิดว่ามันยากมันเจ็บแต่พอเขาได้รู้ว่า basic ขึ้นเขาบอกผมได้ฟังคำนี้แบบรู้สึกเออว่าเราทำได้ว่ะเฮ้ยมันง่ายมากเลยนะเฮ้ยมันไม่ได้ยากอย่างนั้นเลยครูเอ็กซ์ไม่เห็นมันเจ็บไม่ล้มบอกใช่ถ้าเรารู้ว่าขึ้นถูกหลักลงถูกหลักเป็นไงอุบัติเหตุจะไม่เกิดนักกีฬาเราก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ ถ้าบางเด็กบางคนคือยังไม่มีอุปกรณ์มาลองได้ครับจะได้รู้ว่าตัวเราชอบหรือไม่ชอบเราแค่อยากลองเล่นไหมจะได้ไม่สิ้นเปลืองครับมาลองก่อนพอเริ่มรู้สึกเฮ้ยตัวเองเล่นได้อยากเล่นค่อยๆครับหัดฝึกเราก็ได้ฝึกอีกอย่างคือให้เด็กได้มัธยัสถ์เก็บเงินเพื่อจะซื้ออุปกรณ์เป็นของตัวเองหรือถ้าคุณเล่นแต่ว่าทางบ้านไม่สนับสนุนด้วยและตัวคุณยังไม่มีงานเรามีสหกรณ์อย่างที่บอกครับเราก็อยากจะสนับสนุนเด็กตรงนี้เราอาจจะมีกองทุนที่ซื้ออุปกรณ์เพื่อให้เด็กที่เล่นอยู่สปอนเซอร์เขาให้แล้วก็จริงแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะให้เขาอีกมันไม่ใช่แบบปีหนึ่งสองแผ่นแต่เด็กปีหนึ่งอาจจะเล่นหกแผ่นหักอ่าโอกาสตรงนั้นเราก็ส่งให้เขาอีกเราเข้าใจว่าบางที่เขาก็ให้ support เด็กมากไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นกีฬาที่แบบโดนเหยียดว่าเฮ้ยมันรุนแรงมันเป็นแก๊งขี้ยาเดี๋ยวนี้มันเป็นกีฬาที่แบบสมานครอบครัวบางคนพาลูกมาเรียนตัวเองไม่มีเวลาทำกิจกรรมเลยก็รอลูกแล้วก็มาเล่นสเก็ตกับลูกบางคนก็เล่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ครับนี่แหละครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กีฬานี้เปลี่ยนไปในทางที่ดีครับผมอยากทำให้มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีเราก็เลยอยากมีสถานที่ดีๆครับให้เด็กสานฝันไปถึงอีกจุดหนึ่งได้เป็นทางผ่านเป็นสะพานทอดไปเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือว่าไปเป็นคุณครูไม่ถึงเป็นนักกีฬาแต่เขาเล่นยังไงฝากกีฬาทางเลือกครับพวกกีฬา extreme ไว้ให้กับเด็กๆวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่คนไหนอยากเล่นลองมาเรียนรู้ basic ที่ถูกต้องครับมีหลายที่หลายสถานที่เดี๋ยวนี้ก็มีสวนสาธารณะครับที่ไม่ต้องเสียเงินแต่ไปเล่นเริ่มเล่นฟรีก่อนแต่ที่นี่อาจจะเป็นแบบเริ่มเล่นด้วยแล้วก็เป็น advance สำหรับ pro ที่จะเล่นได้ด้วยครับ ชีวิตผมก็เหมือนสเก็ตบอร์ดแหละครับก็ทำให้ลื่นไหลครับก้าวแรกก็คือต้องยืนมันให้ได้ก่อนเมื่อเรายืนด้วยกำลังขาได้ขาอีกข้างนึงก็จะไถเราไปได้ครับดังเช่นสเก็ตบอร์ดนะฮะทุกอย่างทุกกีฬาอยู่ที่ฝึกฝนครับใจรักใจชอบแล้วก็ตั้งใจทำมันครับส่งต่อครับอย่าคิดว่าความสุขส่งต่อไม่ได้ความสุขไม่ใช่แค่เงินครับความสุขคือความรู้สึกความสุขคือการส่งต่อสิ่งเล็กๆเนี่ยครับคุณค่าของมันคือความสุข